นี้เราขอถามหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าทำไมสระไอ แล้วก็มันแบบไม่เหมือนกันนะคะ มีสองแบบอะคะ
ตะกี้หนูถามคุณแม่ไปแล้วแล้วแม่ตอบไม่ได้ใช่ไหมแต่มันเป็นคำถามที่ทำให้แม่รู้สึกว่าเออแม่ต้องกลับไปคิดเหมือนกัน
เออเพราะแบบเขาเลือกยังไงว่ามอไอไมไม่เอกไม่มันต้องเป็นอันไอนี้อะค่ะหนูงงมากเลยตอนนี้ ทำไมมันต้องเป็นไม้ม้วนทำไมมันต้องเป็นไม้อันนี้
อืม มันเหมือนกับผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคลอเมื่อก่อนนะลูกมันเป็นคำสอนว่าคำพวกนี้ในในบทบทพวกนี้ที่แม่ท่องอ่ะต้องใช้ตัวอะไร เดี๋ยวแม่ต้องแบบแปลง แปลงภาษาให้หนูเข้าใจง่ายหน่อย คือต้องจำอ่ะลูก
แล้วเขาเลือกยังไงแม่
มันเป็นจำมันเป็นแพทเทิร์น
ค่ะแต่คนทำคำอะค่ะเขาเลือกเขาเลือกคำยังไงคะแบบอ๋อไอนี้มันไม่ดูมันไม่ดูสวยกับไม่เลยอะเราเอา อันนี้ดีกว่านั้นเหรอคะ
ใช่มั้ง เออเป็นไอเดียดีเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ต้องหาคำตอบให้หนูนะเข้าใจเข้าใจ ทำต่อไป ทำต่อไปไอ้มดแดงของแม่